โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่น ENZO โรม นะครับ โดยเราจะเริ่มจากการออกของนะครับ โดย เราก็จะ อัพเงินมาก่อนนะ แล้วก็ผมจะเอาออกในแรกนะครับ ก็เริ่มออกของ roam 300 บาทมานะ แล้วก็รองเท้ากันดีซีนะครับ หลังจากนั้นนะเราจะขึ้นของ roam ชิ้นใหญ่นะครับ ก็มีเปิดตาให้เลือกนะ มีเปิดตา มีฮิลมีล้างนะครับ ผมจะเลือกเป็นล้างนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเจอตัวทีซีนะ แต่ถ้าไม่เจอก็ออกเปิดตาออกฮิลได้นะครับหลังจากนั้นนะให้ออกเป็น ลด cooldown นะครับ แล้วก็ถ้าเจอเวทเยอะนะครับ แนะนำให้ออกไกอามาก่อนนะ แต่ถ้าเจอกายภาพเยอะก็ ออกเป็นเกราะสะท้อนนะครับ เกราะสะท้อนแล้วก็มีไกอานะครับ แล้วก็มีขึ้นเป็นโล่ ชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะมี3ชิ้นให้เลือกนะครับ ระหว่างกอเกิดนะล็อกชิล กับชิ้นสุดท้ายก็เป็นทอยนะครับ ถ้าเจอเวทหนักแรงๆนะ แบบคีล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ออกของแบบนี้นะ โดยส่วนตัวผมจะชอบออกเป็นกอเกิดนะครับ ก็ท่าหนึ่งของ ENZO นะ จะเป็นการพุ่งได้นะครับ เห็นไหม เป็นการพุ่งแบบนี้เลยนะครับ สามารถใช้ข้ามหินข้ามขือได้นะครับ ท่าสองจะเป็นการควงได้นะครับ เราสามารถควงและเดินไปได้นะครับ ทุกคน ก็ เห็นไหมควงเดินไป เวลาควงเราจะวิ่งไวขึ้นเลยนะ แล้วเราสามารถ combo skill หนึ่งได้นะครับ โดยใช้ skill หนึ่งเนี่ยควงโดนเนาะ แล้วก็ใช้ skill หนึ่ง ลากออกมาได้นะครับ เห็นไหมลากตามทิศทางที่กำหนดนะครับ เห็นไหมเนี่ยลากขวา ลากได้เห็นไหมประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของอันนี้นะครับ เห็นไหมเห็นวงนอกไหมครับทุกคน มันก็จะเป็นการใช้ ulti นะครับ แล้วก็วงในจะเป็นการยกศัตรูนะ แล้วก็ตรงอีกฝั่งของวงเนี่ย ก็จะเป็นการที่ศัตรูจะลอยไปตรงนั้นนะครับ เมื่อเรากดยกนะ อันนี้ก็คือ combo นะครับ ก็เป็น combo ลากศัตรูเข้ามาหาเพื่อนนะ หรือว่าลากศัตรูเข้าป้อมนะครับเมื่อศัตรูอยู่กลางน้ำนะ เราเป็น combo basic ของ ENZO นะครับ
Devour the ghosts and demons. Yin and yang attract all. Intimidate the beasts. Devour the ghosts and
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมนะครับ แล้วก็ เรามีนักแข่ง2คนนะครับอยู่ในทีมนะก็คือ คานาชิจากทีมฟูเซนนะครับ แล้วก็ NTNC จากทีมทารอนนะ ซึ่งผมไปจอยเข้ามานะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเดินมาตรงกลางนะครับ เพื่อช่วยซาต้านะ แล้วก็เราจะพา ซาต้าเดิน
ศัตรูไปด้วยกัน
อย่างง่ายๆนะ เพราะว่าคาเฟ่น่าจะอยู่คนเดียวได้นะครับ แล้วก็เซตของรอไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็วาร์ปทักทายพี่นอนนะ แล้วกันแล้วก็เซตรองเท้ากันซีนะตอนนี้เจอแก๊กนะครับต้องออกล้างนะ มันเห็นแก๊กแถวบูนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเคลียร์ก่อนได้นะเหมือนเห็นแก๊กตัวเดียวนะครับทุกคน ไม่รู้เห็นได้ไงนะเกมมันเกมกากปะเนี่ย แล้วเราก็ไปมาหาประปนแก๊กนะแก๊กมันทำอะไรของมันเนี่ย โอเคครับเขาเดินหนีไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหายกมาเล่นบ้าง อุ้ย เวอร์เนี่ย แก๊กคมอยู่นะเราก็ดึงมาตอดแก๊กได้นะครับ โอเคครับทุกคนเราได้ข้อมูลแก๊กฟิกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะหาเล่นวีล่านะครับโดนแก๊กไม่เป็นไรครับ โอเคครับเห็นไหมระยะเราและยกเรามันไม่ถึงนะอย่างที่ผมสอนไปตอนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวตีคลิปนะครับแก๊กดึงอีกแล้วนะเราไล่ได้นะครับ ไล่ได้ไล่นะแก๊กไม่มีฟิกนะครับวีล่าก็ ยังไม่ทราบข้อมูลนะเดี๋ยวเรามาช่วย เอรัสฟาร์มนะครับช่วยพี่อ้ำนะ เพราะว่าถ้าเอรัสออกจากป่าไวก็ถือว่าเป็นตัวเก่งนะครับ ก็ต้นเกมเอรัสยังไม่เก่งนะต้องรอเวล4ก็รีบให้ เอรัสเวล4นะครับผมจะไม่ช่วยซาต้านะผมจะมาแกงปลาไหลนะครับ เหมือนปลาไหลเขาจะตี creep เล็กอยู่นะตามสัญชาตญาณนะครับโอเคครับเขาอยู่นี่ครับ ผมยกมาเลยครับโอ้แล้วผมได้คิวไปได้ไงครับเนี่ย ไม่เป็นไรนะหุ้ยแล้วผมเกือบเวล4นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วย mage ตีปูนะครับก่อนลงไปนะให้แบบผมเวล4ด้วย โอเคครับตอนนี้ผมก็เกือบเวล4นะเขาผมเดาว่าเขาน่าจะตีมังกรอยู่นะเราดูนะครับ โอเคครับลูกโดนมังกรยกนะโอเคเกี่ยวสูได้ครับยกมาครับ แล้วผมโดนดึงนะพลิกออกก่อนนะครับโอเคแล้วก็ ulti ปากแก๊กเลยนะแก๊กตายแล้วโอเคครับ ในจังหวะนี้ไม่ควรต่อนะโอเคเรียบร้อยครับตายไปแล้วผม จริงพอได้แล้วนะแต่ว่าผมบ้าเกินนะครับแต่ตัดตอนผมเกิดเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เกิดเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำเกมกันต่อนะเมื่อกี้ก็ ตายเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับแพ้เสียงในหัวนะ โลภเกินเนี่ยโลภมากลาภหายอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามา ดู carry เรียบร้อยครับโอ้เหมือนจะตายนะ โอ้ bye bye เลยครับเดี๋ยวผมหาเกี่ยวไอสูได้นะ ulti มาครับแล้วก็นี่นะเห็นไหมระยะที่คิวต่อยกนะครับดึงออกมานะโอเคครับเอลสูเจ็บนะ เขาน่าจะต้องรีนะครับแล้วก็ถูขื่อไปอีกหนึ่งรอบครับโอ้โห สุดๆครับลมคนนี้
An ally has been
นึกว่านักแข่งอ่ะถูขื่อมันนะหาเลขอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์มันหมดตรงกลางนะไม่มีใครรับนะไม่เป็นไรเรารับเองได้ โอเคครับแล้วเดี๋ยวมาแก๊งปลาไหลได้นะ อันนี้ดูดีๆนะครับ นี่นะเรียบร้อยครับเกี่ยวปลาไหลโดนครับเขาน่าจะ ulti นะ โอเคครับแล้วผมยกเรียบร้อยครับอ้าวแล้วผมได้อีกแล้ว แล้วเกี่ยวลูกไปก่อนครับ โอ้ เหมือนจะไม่ได้นะ โอเคครับยกไม่ถึงนะไม่ถึงระยะยกแล้วนะอย่างที่ผมข่าวตอนต้นคลิปนะตอนที่ผมสอนนะครับ วงในคือยกนะแต่ว่ามันไม่ถึงวงในนะแต่เรามาช่วย mage ตีปูนะครับ อันนี้ก็หาดักได้นะดูดีๆนะครับ เหมือนจะไม่เจอใครเอ้ยเจอรู้ครับเรียบร้อยไหมผมยกโอ้โหยกไกลกว่าเดิมครับถ้าอีกฝั่งแดดครับ แล้วก็จะเกี่ยววิลาไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บเลือดหลังป้อมนะครับแล้วไปต่อครับโอ้ carry เราตุยอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับเดินไป gank ล่างนะป้อมกำลังจะแตกนะครับ รอดูนะจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยติดคือแล้วโอ้โหถูคือหาเลขอีกแล้ว ยังไงครับเนี่ยโอ้จะตุยแล้วครับ แล้วเกี่ยวมาก่อนนะครับเฮ้ยหลบเอสูได้นะยังไงพุ่งเข้าไปเรียบร้อยครับโดนตีตายแต่ว่าเรียบร้อยนะพี่อ้ำกับพี่นอนนะครับเก็บไป2เลยนะแรกผมก็คุ้มนะครับเอ้ยไม่คุ้มดิเสียป้อม ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแล้วลูกเข้ามาครับจังหวะนี้ลูกไล่พี่นอนครับแล้วยังไงครับลูกโลหายแล้วพี่นอนหนีได้เรียบร้อยครับพี่นอนเก็บลูกไปครับโอ้โห เจอคนมุ่งนะ เจอคนมุ่งหนึ่งนายครับ หลังจากนั้นนะผมก็จะมาช่วยเมตตีคีปนั้นแล้วก็เราเล่นข้างบนนะครับ ผมดึงแก๊กมาครับแล้วก็เรียบร้อยดึงเข้าป้อมนะเก็บล้างไว้นะครับเขาไม่ดูดนะโอเคแล้วก็เกี่ยวปลาไหลครับ ยกมาครับโอ้ปลาไหลกดอันตีนะ โอ้ปลาไหลข้างนะ โอ้แล้วปลาไหลรอดเลยนะโหมันพิ้วจังวะ เดี๋ยวเรามาหาลูกแทนนะครับ มาครับ โอ้ลูกแม่งโลโคตรเยอะเลย กดล้างครับเรียบร้อยรอดนะรอดนะ แล้วตายไหมโอเคครับตายไปหนึ่งนะ ลูกเหมือนจะรอดไม่เป็นไรนะครับ เหมือนมีการพิมพ์ครับผมพิมพ์แล้วเนี่ย740มิดนะครับเป็นการนับฟิกวีล่านะครับบวก2นาทีนะถ้ามีรองเท้าลด cooldown ก็ ลด10วิมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ โอเคครับต่อมานะครับเราก็จะ เดินไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เดินไปช่วยเพื่อนนะ นั่นแหละ ก็น่าจะหาวีล่าครับดูวีล่าดีๆครับ โอ้เอดาแรงมากเลยอ่ะ แล้ว ยกเรียบร้อยตายนะ ยังไงต่อครับเกี่ยวไม่โดนอีกแล้ว โคตรห่า เดี๋ยวมันจะมารับฟิกอีกแล้วนะแล้วก็เดินไล่เอลสุนะครับ อะไรโอ้อ๋อ โอ้โหไอ้นี่ autopilot นะตัวนี้ สมองสั่งมาทำแค่นี้เลยนะก็คือโดดเข้าป้อม เราไปไหนต่อ ขยับตีกลางนะ แล้วก็เราไหลนะครับเอาเอลสูครับโอเคเอลสูโดนบินตายนะ แล้วก็นี่นะปลาไหลนะครับ เราดีๆนะครับ อันนี้แพ้เสียงในหัวครับ ไม่เป็นไรยังรอดนะ แต่ดึงแก๊กมาได้นะครับ ดูดีๆนะโอเคครับแล้วดึงแก๊กโดนนะ แล้วก็รอนะครับ
ออกไปแล้ว
รอ เพื่อนเราโดนล้างโอเคครับเราล้างให้เขาครับ แล้วก็ยกแก๊กออกมาแก๊กตายครับเรียบร้อยนะรู้เข้ามายังไงครับ จบได้เนี่ย แต่เหมือน carry เราไปแล้วผมโอ้โหผมโดนทิ้งครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขึ้นไปรอบหน้า ยังไงก็น่าจะได้ป้อมแน่นอนครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เราเกิดเลยนะแล้วก็ผมจะพาเพื่อนไปตีมังกรนะครับ แล้วก็เพื่อนก็น่าจะได้มังกรกับ Dark นะแล้วก็เพื่อนปล่อย Dark บนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะหาเล่นได้นะตัวนี้ปลาไหลโผล่บนนะ แถวนี้จะมีอย่างมากแค่4ตัวนะ ต้องดูแถวหน้านี้นะน่าจะมีคนนะ เช็คก่อนนะโอเคครับไม่มีคนนะ
สกิลสอง
แล้วก็เดี๋ยวรอให้ข้อมูลเพื่อนนะครับแล้วก็ รอดูแก๊กนะแล้วแก๊กมันทำอะไรเนี่ยเอาเรียบร้อยนะ แก๊กน่าจะตายนะโอเคครับแก๊กตายนะ แต่เราเล่นปลาไหลได้นะครับรอเกียร์อีกทีนะ เกียร์ไม่โดนนะ โอเคครับปลาไหลตายอยู่ดีนะ เดี๋ยวเรารอเล่นได้นะครับเกียร์ลุกมานะลุกตายนะ โอเคครับน่าจะจบเกมที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับก็ได้ดาวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ